สวัสดีครับผม อดบ่ได้ดอกครับพี่น้องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ฝนตกมานี่10 กว่ามื้อแล้วครับ2 อาทิตย์แล้ว บ่ได้ไปต่อนกอัดอั้นตันใจก็เลยเอาเจ้าบิ๊กจิ๋วครับออกมาตีนบ้าน นี่ ใส่ไปเทิงกกบักมี่นี่ครับ นี่ ใส่ไปต้นบักมี่นี่ละมันที่ขันให้บ่แล้วฝนลิ้นครับนี่ มันตกหัวก็เศร้าออกมา4 โมงแรงครับนี่บ้านครับ นี่ เอาอยู่ตีนบ้านนี่หน้าพ่อใหญ่เจ้าของนี่ครับนี่บ้าน <laughs> ขี่รถมาจอดไว้นี่ เอาเจ้ากิ้วสิขันให้บ่ครับนี่ ใส่ไปต้นหมากมี่นี่ละ ตีนบ้านนี่ละทั้งนี้กับป้ายางบ้านนี่อยู่รอตีนบ้าน สิขันให้บ่แล้วฝนก็ตกลิ้นบ้านบ่ให้ได้แซมให้ดีถ้าเม็ด เนี่ยแซมก็เก่าๆหุ่นคุโลคิเลียอยู่ครับ <laughs> เนาะ พอได้กินข้าวแซ่บครับผมโอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่แล้วฝนตกมาอีกแล้วครับว่ามันสิงาน คือต้นบักมี่ โอ้ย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 นกเปียกเบิดละบาน ผมมาดีอยู่นี่ คอกงัวเขาเจ้าพี่ครับ ว่าแม่มันสิเศร้าบ่เศร้าพี่น้อง <laughs> โอ้ย นกอีบ่เป็นป่วยเป็นบาดเป็นไอใช่ไหมเนาะเนี่ยต้นเนี่ยครับต้นบักมี่ โอ้ย สิไปเอาลงกับคนก็สิเปียกพับบานนี่ โอ้ย เป็นบ้าคักอยู่เด้เนาะครับพี่น้อง <laughs> คนมักครับ โอ้ ให้มันเศร้าซะก่อนจังสิไปเอานกลงครับ โอ้บ่ไหวดอกครับพี่น้อง มันตกบ่เศร้าครับย่านนกเป็นไข่เป็นบัดครับ <laughs> เอากังห่มมาครับบานนี่ ยืมกังห่มเฮียนพ่อใหญ่เพิ่น พุ่น ยืมกังห่มเพิ่นมาเอานกครับ โอ้บ่ไหวบ่ไหว เอาลงเอาลงลงเอาลงครับ เนี่ยครับเป็นไดเขียว โอ้ เปียกเบิดแล้วพี่น้อง เอานกลงก่อนครับ โอ้เอาลงมาแล้วเปียกมอนยอดครับ เจ้ากิ่ว โอ้ย สร้างเป็นเนาะ เอา เมื่อบ้านเมื่อบ้านครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เอาลงแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ บ่ไหวบ่ไหว ฝนตกฝนตกบ้านมันสิบ่ตกเนาะแม่มึงบ้านนี่หัวเปียก ม่อนยอดครับพุ่น เปียกเบิดเจ้ากิ่ว แห่งยานเพิ่น ทายขนอยู่บ้านก็6-7 โตครับทายขนเบิดสุโตพี่น้อง ก็เหลือเจ้ากิ่วนี่บ้านทายพุ่นน่ะ หัวเปียกม่อนยอด โอ้ย โอ้พาเพิ่นกลับก่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับผมสวัสดีครับ ฝนตกก็มาเว้ย บ้าคักเนาะพี่น้องเอ้ย